ขอกราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องจารย์หลอดพาลุยครับผม ทั้งท่านผู้ชมใหม่ท่านผู้ชมเก่าครับผม วันนี้จารย์หลอดพาลุยก็มาเก็บเห็ดกอครับ เห็ดก่อแดงครับผม เห็ดดินครับผม บ้านเฮาครับ กำลังออกครับผมพี่น้อง นี่ครับ ดอกตูมๆเลยครับ มาไต่ครับผม มื้อนี้ เป็นไงครับนี่ โอ้ ครับ หมู่แรกแหกหมานครับ พี่น้อง ดอกตูมๆครับ ครับผม โอ้ ดอกนี้ดอกใหญ่ดอกงามครับ พี่น้อง ครับผม เอ้า หมู่แรกแหกหมานครับผม คอยลุ้นคอยชมกันไปครับผม ว่าสิได้หน่อยได้หลายครับมื้อนี้ มาคนเดียวคือเก่าครับผมพี่น้อง ครับ คอยลุ้นคอยชมไปนำกันครับผม นี่ก็เป็นภูผาใหญ่ครับ อยู่ทางข้างครับ ครับ จังใดก็บ่เว้าหลายยายห่างครับ ลุยกันเลยครับผมพี่น้อง ผมหมู่นี้ก็บานแน่แล้วครับเนาะ ครับ ครับ แม่นเบิดครับผมพี่น้อง ครับผม บานแน่ครับหมู่นี้ หมู่ใหญ่ครับผม หมู่ใหญ่ดอกใหญ่ดอกหนาครับ เห็ดกอ ชุดนี้ก็อาจจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วก็ได้ครับผม สำหรับเห็ดก็ได้ครับ ครับผม ให้ลุ้นหมู่ใหม่ครับผมพี่น้อง เบิ่งหมู่นี้ครับพี่น้อง แตกเขิบครับ ดอกใหญ่ดอกหนาครับผมพี่น้อง อันนี้เก็บมากองไว้ครับผม ยังแตกอยู่ครับ ยังแตกอยู่ในดินอยู่ครับ แตกเขิบครับพี่น้อง ครับผม มีแต่ดอกจุ่มๆครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ จุ่มๆครับ ยังอยู่ในดินอยู่ครับ หมู่นี้หมู่ใหญ่หมู่งามอยู่ครับหมู่นี้ ครับผม ดอกนี้ดอกหนาครับนี่ครับพี่น้อง นี่ดอกงามๆครับผม ค่อยตื่มขึ้นไปครับผมพี่น้อง ครับ ครับ เหลือกำครับผม ครับ ลุ้นกันไปอีกครับผมพี่น้อง ลุ้นกันไปจนแจ้งพู้นแหละครับผม ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดครับผม พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง นี่กำลังบานครับผม ดอกงามครับผมพี่น้องครับ แม่นเบิดครับ ก็แม่นครับ ครับ โอ้ ยอดเลยครับพี่น้อง ครับ ค่อยตื่มกันไปครับผม นี่ดอกตูมครับ ครับผม ดอกน้อยก็มีครับ อู้ ครับ ดอกนี้ครับผมพี่น้อง ครับ งามเลยครับ ครับ ลุ้นหมู่ใหม่อีกครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง เบิ่งหมู่นี่ครับ โอ้ย เกิดตาดอกนี้ครับ แม่นปัดครับผมพี่น้อง ครับ ครับ แม่นเบิดเลยครับ โอ้ยครับ เก็บครับ เก็บพี่น้อง บาด หมู่ใหญ่ครับ หมู่ใหญ่ ที่บ่ได้ถ่ายทำก็หลายหมู่อยู่ครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายทำก็ได้ ว้าวครับ คนเริ่มมาแล้วครับ แจ้งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่ทันเขาเจ้าครับผม นี่ครับ โอ้ แม่นเบิด อันนี้ดอกตูมๆเลยครับพี่น้อง แต่ดอกตูมๆทั้งนั้นเลยครับ ครับ โอ้ เรียงสับหลาบเลยครับพี่น้อง ครับ ครับ แต่ดอกงามพี่น้อง ตูมๆงาม มื้อนี้เห็ดก่อหลายครับ มื้อนี้เป็นป่าเห็ดก่อแดงครับผม ครับผม พี่น้อง ดอกงามครับผม ครับ ลุ้นหมู่ใหม่ครับผม พี่น้อง หมู่นี้คือหมู่ใหญ่เติบครับผม พี่น้อง ครับ แม่นเบิดครับผม ครับ ครับ กำลังบาน มื้ออื่นนี่บ่ได้แล้วนะครับ มื้ออื่น ครับพี่น้อง เบิดครับ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ครับ ดอกบานดอกจูมปนกันครับผมพี่น้อง แต่ว่าล้นตาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย ล้นตาอีกแล้วครับ นี่ครับ โอ้ มื้อนี้มีแต่เห็ดก่อแดงครับผม ล้นตาเหลือตาอีกแล้ว ใส่ถุงครับตาเนี่ยพี่น้อง ครับ เป็นลุ้นหมู่ใหม่ครับผมพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้วเก็บใส่ถุงครับพี่น้อง ออกหลาย ออกหลายครับ มีแต่ดอกงามครับผมพี่น้อง ครับ ใส่ถุงก็ได้หลายเติบเลยครับ ครับ สองดอกเห็ดหน้าแหล่ ครับ จักเห็ดหยังครับผมพี่น้อง เห็ดกาบลานครับ นี่ไงครับผม พี่น้อง โอ้ ครับผม เห็ดก่อครับ ครับ โอ้ นี่ครับ งามแท้ โอ้ย นี่ครับ ลงกันไปครับ คราวเดียวสิครึ่งถุงเลย ครับ ครับ ลุ้นหมู่ใหม่ครับผมพี่น้อง หมู่นี่บ่ให้เว้าครับผมพี่น้อง โอ้ แม่นเบิดเลยครับ โอ้ ครับ ดอกน้อยๆ ตูมๆ ครับตัวนี้ เป็นเห็ดก่อครับ แม่นเบิดเนาะ ครับ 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 ไฟแฟลชกับไฟอันนี้ถืกกันก็อยากมัวๆ พี่น้อง ถ่ายคลิปก็ถ่ายฟ้าวครับ คนก็เริ่มมาละพี่น้อง <coughs> ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครับผม นะครับ อู้ ดอกงามเลยหมู่นี่ครับ ครึ่งถุงนะครับ หมู่นี่ก็บ่ให้ว่าครับพี่น้อง เอา ครับ นี่ครับ แม่นเบิดครับผมพี่น้อง โอ้ ครับ โอ้ แม่นเบิดครับผม นี่ก็แม่นครับ ครับ แม่นเบิดครับผม โอ้ ครับ หมู่ใหญ่ ครับ เก็บเห็ดผู้เดียวม่วนเป็นม่วนครับพี่น้อง แต่ว่าคนก็เริ่มมาแล้วครับ ใกล้สิแจ้งแล้วครับ มาตั้งแต่ตี 1 ครับผม ปีนี้ก็เฮาก็สิได้ออกก้านเทื่อนี้เทื่อแรกครับ ครับ โอ้ ดอกงามดอกใหญ่ครับ โอ้ ครับ สิเต็มถุงแล้วครับพี่น้อง หมู่ใหญ่อีหลีครับหมู่นี้ ครับ โอ้ย พี่น้อง เบิ่งเอาครับผม โอ้ แม่นเบิดเลยครับ เสียงคนยัวๆ มาแล้วพี่น้อง งานนี้ต้องเร่งแล้วครับ ครับผม สิเต็มถุงแล้ว นี่เป็นตาสะออนครับพี่น้อง ให้แล้วครับ นี่ครับ โอ้ ครับ ปานขี้ดินอยู่ครับ ครับ งานเบิดครับ ครับ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อครับพี่น้อง แม่นเบิดครับ ทางพุ้นก็ได้ครับ นี่ครับ แม่นเบิดครับผมพี่น้อง โอ้ ครับ โอ้ เลาะไปพุ้น แม่นเบิดเลยครับ ครับ ครับ แม่นเบิดครับผม สุดพุ้นเลยครับ ครับ ขออนุญาตเก็บครับผม พี่น้อง ครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เกือบเต็มถุงหิ้วครับ โอ้ มีแต่ดอกงามครับพี่น้อง ฟ้าวเก็บครับ เสียงคนเริ่มมาหลายแล้ว ต้องฟ้าวเก็บครับ พี่น้อง ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ถุงบักใหญ่ๆ ก็เกือบเต็มแล้วครับพี่น้อง โอ้ ครับ หลายครับ หลาย มื้อนี้ เห็ด ครับผม พ่อแม่พี่น้อง ก็สิได้อวยลงเมือแล้วครับ ตานี่ โอ้ เต็มกะต่า เต็มถุงพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวใส่ละ ถุงก็เอามาถุงเดียวครับผม พี่น้อง เบิ่งแหน่ครับ เต็มเบิดครับ ตาก็จนสวดครับผม เบิ่งครับ เบิ่งถุงกับกะต่าครับ ส่ำกันเลยครับ พี่น้อง นะครับ บ่มีแนวใส่แล้วครับ บ่มีแนวใส่แล้ว ก็สิได้อวยลงเมือแล้วครับ พี่น้อง จั่งพบพ้อกันอยู่บ้านครับผมพี่น้อง ครับ พบพ้อกันอยู่บ้านครับผม ครับผม ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วครับ ถุงที่ได้มานั่นขายครับ <laughs> เพิ่นยานี่ครับ น้าเพิ่นลัดเอากลางทางครับผม ได้เหลือแต่กะต่าครับมาครับผม เหลือแต่อยู่ในกะต่าครับ มีแต่ดอกงามๆ ครับ ในถุงกับดอกงามคือกันครับผมพี่น้อง ครับ ขออนุญาตเลือกล้างก่อนเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าถืกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม ครับ ในมื้อนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปคือเก่าแล้วครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ